สาวน่าสนใจอ่ะมีอะไรเราเราอยู่นะฉันคิดว่าพวกเธอต้องชอบมากๆเพราะเธอจะได้แรงสับเป็นลังวัลดูสิมน่ารักแค่ไหนโอ้ยน่าเผ็ดพี่แองย่จังแต่ไงพวกเธอก็ต้องวาดและต้องวาดด้วยนิ้วเล็กๆแบบนี้มันช่วยพวกเธอวาดได้ง่ายขึ้นถึงจะแปลกนะแต่พวกเธออาจจะชอบมันก็ได้และอย่าลืมว่าพวกเธอมีเวลาแค่นหนึ่งนาที ฉันไม่อยากดแมเรลสับแต่ฉันแสดงทักษะการวาดรูปทุกคนได้เห็นนะฉันคิดว่าฉันทำได้สวยมากแนะฉันคิดว่าคงไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกให้ตายเถอะไินสอหักกันเลยแล้วที่นี่ฉันจะวาดด้วยอะไรล่ะสิ่งด้วยฉันมีเครื่องเหลาดินสอนะคิดว่ามันน่าจะช่วยได้ จงเลยทีนี้ก็มาวาดลูกต่อกันเถอะเกิดอะไรขึ้นกับเข่างเหลาดินสอนี่เอ้ยไม่นะมันระเบิดแต่ไม่ได้ขิ้ดินสอนแล้วแต่อย่างน้อยฉันก็เหลาดินสอนได้เอาคีดเลื่อยออกแล้วก็มาเริ่มวาดกันดีกว่าเรียบร้อยนี่เธอทำไมลงไปเนี่ยฉันเต็มไปด้วยขี้เลื่อยอะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเช่าออกเองขอบคุณมากนะเธอน่ารักมากไม่ก่อนแล้วล่ะ แล้วนี่คืออะไรกระดาษมันจากไหนอะจูลี่หยุดโยนของได้ไหมเนี่ยอะไรของเธอละก็เธอรบกวนฉันอยู่ไงโอเคอะไรนักหนาเนี่ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวเอาใอกให้หมดเลยแต่เธอว่าสมเลยนะฉันจะมันไปด้วยนี่รอบฉันหายไปไหนฉันเล่นจบแล้วนะเธอพูดถูกฉั์เลนรอบนี้จบแล้วแต่เราแสดงผลงานพวกเธอ รีตาเธอจะทำได้ดีกว่านี้นะ hey, dislike please มีล่างานของเธออยู่ที่ไหนแบบนี้ไม่ได้นะเธอไม่ชนะแน่นอน <Hey. S 1> จูลี่เธอทำให้ฉันมีความสุข oh. ฉันชอบภาพวาดของเธอมากเพราะว่า, <Hey. S 1> า,ามันคือของฉันห <What? S 1> ยุดนะสะสาวๆเราทะเลาะกันได้แล้วก็อะไรขึ้นเนี่ย oh. แต่ว่าฉันไม่อยากเข้าใจปัญหาของเธอหรอก <Hey. S 1> ปัญหาขาองแตงก็มากพอแล้ว <Hey. S 1> มิล่าเธอจะได้มางสาบไปเธอต้องพยายามมากกว่านี้ อยอดสุดเลยข้าพยายามแล้วอะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นมันล้างใสแบบนี้เมื่อก่อนแล้วอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะมันดูแปลกประหลาดอะ่ะอะไรกันเนี่ยมันคือแหวนนะแท้ๆด้วยสุดยอดไปเลยฉันชอบดีจริงๆสวยจริงๆด้วยสาวๆครั้งนี้มีรางวัลที่พิเศษยิ่งกว่าเราพวกเธออยู่นะใครชอบอาหารทะเลเบล้างครั้หนึ่งในงพ,พิพิธภัณฑ์ปลาหมึกยักษ์แเล่อนแต่น่ารักตัวน,นี้ไป แล้วกันเล่นะไงเนี่ย,ยและครั้งนี้พวเธอต้องใช้สีแบบนี้ในการวาดรูปบนกระจกหวังว่าคงทำได้เวลาเริ่มเดินแล้วโอเคฉันเคยชอบวาดด้สีแบบนี้มาก่อนตอนเด็กๆอองั้นฉันคงชนะแน่นอนหอให้ตายมันดูเหมือนรอยเปื้อนเลอะเลย,เลเลยต้องลบออก ถ้าทำงานเย er ี er ่ยมเรามาได้อย่างไงเดี๋ยวฉันจะว่าอะไรจริงๆให้ดูนะถึงเราจะเป็นปลาหมึกที่น่ากลัวก็ตามแต่เราก็สามารถทห้มันน่ารักแล้วก็สวยได้ <c oughs> ฉันคิดว่ามันริงไปเลย <c oughs> ฉันเห็นด้วยกับนล่ามากมาก <c oughs> น่าจากนี้ยังเพอว่าปลาหมึกได้ดีเท่าไหรโอกาสที่จะได้ปลาหมึกจริงก็น้อยลองไปเท่านั้นแหละ แต่ว่าสิฟ้าของฉันหมดแล้วบอกว่ามิล่าคุณว่าจะยืมนะนี่อะไรกันนะไม่ของด้่ฉันเลยนั้นเนี่ยมาดูกันว่าเธอจะชอบอยู่ไหมถ้าคนสิ่งนี้เป็นของเธอตลอดไปนะมันต้องตลกมากแน่นอนฮ่าฮ่าำไปเลย อ๋ไม่นะอะไรกันเนี้ยฉันเอามันออกไปได้อย่างไงเ,เป็นได้เราต้องไล่สร็ก,ก่อนวิต้าทำอะไรอะมันดูน่าขลนลงมากกว่าฝันรายชัดๆ <B ingo. S 1> พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะเดี๋ยวฉันสำรวจเรียนให้เธอ oh, no, ถ้้กับตกแตกละเธอคงไม่พูดอย่างนั้นอีกแล้วไม่นะแล้วฉันจะให้มันไงดี <B ingo. S 1> ฉันไม่อยากกินปลาหมึกอะแต่ว่าการที่ฉันใช้แกงคนอ่ช่วยได้กันได้นะยิ้มไปเลย สาวๆหมดเวลาแล้วได้เวลาอดภาพวาของเธอจูเลี่เก่งมากคนออกมาสุดยอดไปเลยมีตาเรื่องของธทมสเนถึงความสยดสียองเสียใจด้วยนะไม่ถูกใจฉันเลยมิล่าฉันค่อนว้าจะเธอมากเหมือนกันแต่ทำไมงานของเธอถึงไปอย่างนั้นล่ะฉันผิดหวังจริงๆ ฉันคิดว่ามันจะได,ได้ทำดีถ้าพวกขัาขัขนนั้นสองไม่สนใจกติการได้รับปลาหมึกยักษ์ตัวน,นี้ไปล<ฎ>ิต้าและมีนเล่าของยักษ์เป็นของเธอสมควรแล้วเราเข้ากินเลยซื้อด,ดูแล้วก็หัวเราะไงเพราะเธอปฏิเสธไม่ได้หรอกอยังไงก็ต้องกินปลาหมึกยักษ์ตัวน,นั้นนั่นมันหลงเอ้ยมันหน้าใครขีออ้แยฉันไม่คิดว่าจะยักษขนาดนี้ทีนี้ก็ตาฉันลองแล้วฉันกลัว มันน่าขี่ขยันจริงๆเกิจูลี่หัวเราะอะไรฉันจะไม่ยอมให้แคมาหัวเราะยาะฉันแบบนั้นมีต้าทำให้จูลี่เห็นว่าใครได้หัวเราคนสุดท้ายกันฉันเห็นด้วยจูลี่ออกไปเลยเฮ้ยพวาทเธอทำอะไรเนี่ยน่ารังเกียจจริงๆตอนนี้ฉันไม่หนวดแทนผมแล้วแค่ล้างน้ำเปล่ากินมันเขาไม่ออกง่ายๆแน่ในชั l เลน์ลอดที่สามจนอะไรนะ Oh. ครั้งนี้พวกเธอโชคดีมากเรื่องรางวัลดูสิว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้น่ารักแค่ไหน oh. และอีกครั้งพวกเธอต้องวาดด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดาพวกเธอต้องแต่งหน้าตัวเองให้ดูเหมือนเจ้าหมาที่น่ารักที่สุดและมีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการลงมือ <Okay. S 1> เริ่มได้ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหมาน้อยตัวนั้นะ hmm. ฉันก็อยากเหมือนกันพังงานต้องเรียบแล้ว เราทุกคนอยากมีเพื่อนที่น่ารักแบบนั้นครั้งหนึ่งฉันเคยแต่งหน้าเป็นหมาคิดว่าทักษะนี้จะมีประโยชน์กับฉันนะสาวๆแต่งหน้าเก่งมากเลยต้องทำอะไรทุกอย่างแล้วเฮ้ยจะทำอะไรยังไปเนี่ยหน้าฉันพังหมดเลยขอโทษแต่ไม่ใช่วไมผิดของฉันนะรู้อะไรไหมเอานี้ไปเลยแต่ไม่มารบกวนฉันตอนวันลบอีกเฮ <Okay. S 1> ้ยงั้นเหรองั้นเธอก็เอานี้ไป <1> 1> หน้าฉันชนะเหมือนกันได้นะ นี่มันขำม,มากเลยเธอดูแย่มาก,กเธอดูไม่เหมือนหมาแต่ดูเหมือนผีอะอย่าแต่ต้องฉันนะหมดเวลาแล้วล <What? S 1> ้วเราตัดสินใจว่าใครจะเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ม <Hey. S 1> ิต้านี่มันแย่มากสน oh, <no. S 1> นูยิ่งไปมองเธอเนาะ <What? S 1> มิล่าเธอไม่ได้ดีกว่าเลยว้าว <c oughs> ปจริงอยู่การแต่งหน้าของเธอไม่ไแย่ขนาดนั้น <Okay. S 1> แต่มันดูไม่น่ารักเหมือนเจ้าหมาตัวนี้จูเลียตเธอเก่งมาก และเธอเพิ่งได้รับเพื่อนใหม่ตัวนี้ไปเออแย่เดู๋สิมันสวยแค่ไหนและก็น่ารักมากด้วยว่เธอเจ้าอะไรกันฉันต้องต่อสู้กับพวกแข่งขันของฉันนะแล้วทำไมมันถึงไม่กินแบบเนี้เอาไหมนะจะหมาน้อยน่ารักวางระเบิดที่มันน่ารักเอาหมาเฮ้ยน่าตีทีแย่ทีนี้เจ้าหมาน้อยตัวนี้ก็เป็นของเราส่วนเนื้อและถ่อของมันไป ยี่จะทำดีนะสสาวในรอไมิระวันสุลรู้แล้วพวกเธออยู่ดูสิสอยคอเส้นยิ่งดงามแค่ไหนและหนึ่งพวกเธอจะได้รับมันไปเพราะเธอต้องวาดด้วยขวดนี้ที่มีกาวเสียและัวิลเตอร์อยู่โอ้ฉันคิดว่ามันต้องเจ๋งมากเวลาเริ่มเดินไปกันเลยโอเคฉันมั่นใจฉันต้องเป็นเจ้าของสอยคอเส้นนั้นสาวที่เหลือดูไม่เหมาะกับมันเลย เราจะบีบก,กาวโง่เนี่ยออกมาได้ยังไงกันนะโอไม่น oh ะมันพังหมดแล้วเราจะลบมันได้ยังไงเดี๋ยวว่าทาสีทำลงไปเลยจะดูดีขึ้นไม่จริงไม่มีอะไรได้ผลเลยทำยังไงดีจูล,ลี่ไม่ตลกเลยนะเธอต้องโดนบ้างเลยแตงก็ได้ไแต่ต้องฉันนะฉันว่าโลกหยู่นะฉันก็รู้เลยว่าแต่ขอจะว่าอย่างไงดีงด oh. แต่คนอื่นได้มันไปไม่ได้หรอกไม่ไ่อย่าก่อนกันนะ แต่เธอต้องจัความรุนแรงของการหนือด้วยตัวเองทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบแค่ต้องเพิ่มกาสีแดงทั้งสองสามหยดวิเศษไปเลยนี่มาอะไรกันเนี่ยทำไมคนต้องอยู่กับมือของฉันนะจูลี่ผีมือเธอใช่ไหมฉันเหรอบ้าลิต้าต้องหางอย่างนั้นเหรอถ้าอย่งงางน,นั้นเธอต้องสัมผัสกับก,บกาวว่ามันดีแค่ไหนแต่ไม่ใช่ที่มือแต่เป็นที่หน้านะสำหรับเธอฉันคิดว่ามันข้ากับเธอดีนะ ด้วยเอาฉันออกไปฉันเห็นจะไม่เอา oh. เอาไม่นะ oh. คิวฉันออกมาแล้วอ่ะ <No. S 1> ฉันต้องมันกลับไปที่เดวม <c oughs> <c oughs> มิล่าเธให้คนหาเรื่องฉันเลยเพราะงั้นเธอต้องเจอห <c oughs> ยุดหมดเวลาแล้วแสดงผลงานของพวกเธอออกมา <Come on. S 1> วีตาทธอไม่ตั้งใจอยู่แล้วนะนี oh. Oh. ่เป็นงานที่แย่มาก <What? S 1> ไม่มีข้อแก้ตัว <c oughs> จูลี่เธอก็ไม่ไดีกว่าเลย สาวก็อะไรขึ้นกับพวกเธอนี่เถ้ารู้ไม่เหว่าลูกนี่นะมิลล่าดีมากฉันไม่ใช่มีความสุขอยู่เสมอฉันคิดว่าคขไม่เคยสงสัยเรามาต้องเป็นของมิลล่ายินดีด้วยโอ้สวยจังเลยเห็นฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเจลลี่อยากได้เหรอฉันสาเห้ไหมเฮ้โนแต่นั่นฉันไม่ให้หรอกโอ้อย่าขี้โกหกแค่นั้นไม่มีใครได้มันไปหรอกเธอทำไมลงไปเนี่ย ฉันพ่ดรั้สกเหมือนปเป็นจ้หญิงเมื่อกี้เองนะมันสวยมากจริงๆสาวๆต้เห็นหน้าบรุของตัวเองนะที่ใส่ขอก็สสมไม่ได้แล้วเอาแว่นของย่าคืนมาหนูออยากกินโดนัทแล้วคนทำามไหนได้ไหมคะได้สิใช่ฉันพร้อมแล้วโอ้ย่าอยากทำโดนัทให้ห้านเลยละก่อนอื่นย่าจะเทแป้งแล้วก็ ใส่ลงไปเลยในะเครื่องทำโดนัทนะไ้้จะบีบให้เต็มช่องแบบนี้ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ปิดฝาเลยแล้วก็รอสักพักส่วนฉันจะทำโดนัทสีรุงแสน่ารักเพราะโดนัทแบบธรรมดามันน่าเบื่อมากเลยโดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสและสวยที่สุดเลยและก็อร่อยที่สุดแน่นอน,นฉันต้องชนะชาลันรังนี้แน่นแน่ปิดฝา แลก็รอเป็นความคิดที่ดีมากเลยเธอต้องทำสำเร็จแน่ uh. แล้วเธอลาวนสเดย์แน่นอนโดนทนะต้องเป็นสีดำแต่มีบางอย่างขาดหายไปละสิึม hmm. hmm. อะไรกันนะใช่แล้วซอสรสเด็ดยังไงละ่ะติงใช้ฉันทีสิเอออะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัยชดๆเลย uh. เอาไปนะเอาถ้วยมาให้ฉันตรงนี้ขอบคุณนะแล้วก็เทซอสสตรอเบอร์รี่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้สิ่งนี้และการตกแต่งโดนัทด้วยวิทีนี้จะสะดวกยิ่งขึ้นละและสิ่งที่สำคัญของเราก็คือเฮ้ยฝันร้ายชัดเลย,ยคุณย่าค่ะมันก,ก,ก็ซอสตอร์บ,บรีนะโอ้ยน่ากลัวมากเลยมันตลกมากเลยละ่ะตอนนี้ฉันตกแต่งโดนัทด้วยซอสและก็ไอซิ่งที่แสนอร่อยที่สุดเลยละ่ะใช่แล้วแบบนี้เลยเป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ไม่รู้สิน่ากลัวทั้งนั้นเลยและโดนัทแสนเสกของย่าก็สุกแล้วละ่ะย่าจะเอามันออกมาแล้วก็โรยโด้วยไอซิ่งเลยละ่ะนี่เป็นสูตรแบบคลาสสิกที่อร่อยมากเลยนะใช่นี่แหละที่ทุกคนต้องการดูสิไม่เร็วค่ะ <c oughs> เก่งมากค่ะคุณย่าและตอนนี้ก็ถึงเวลาโดนัทสนใสของฉันแล้วละ่ะ <c oughs> โอ้ย่ายอมรับเลยว่ามันเจ๋งมาก <c oughs> เก่งมากเลยเธอ แล้วฉันก็ยังอยากโรยด้วยสติงเคลิลด้วยนะอ๋อเปิดไม่ออกอะฝาติดแน่นมากเลยโอ้อไม่นะเนอะอ๋อไม่เป็นไรคะ่ะที่จะโรยมันแบบนี้เลยล่ะเด <Hey. S 1> ลัทนะของฉันพร้อมแล้ว <Yeah. S 1> กินเลยสิจิ๋วกินให้อร่อยนะหลานอ๋อน่าก,กินจังเลยอ๋อเดลัทนะจานนี้น่าสนใจมากแลยท่านตลกด้วย <Wow. S 1> ฉันจะลอง wow. Wow. อ มันอร่อยมากเลยแลนก็สวยด้วยชอบนะแล้วจานนี้คืออะไรล่ะดูเหมือนโดนัทธรรมดาเลยอะฉันคิดว่าจะลองดูก็ธรรมดาทั่วไปไม่แล้วพอกินได้โอ,โอ้ส่วนนี้คือโดนัทสีลุงม,มันมีกลิ่นที่หอมมากเลยล่ะกลินเหมือนสายรุ้งเลยอ,อใช่เลยอร่อยมากด้วยทุค้คก็ออกมาได้ดีมากเลยแต่ลรืจานนี้แหละ อะไรมาฉันชน,นะฉันต้งหากเออแล้วมาช่วยงานยังไงเนี่ยหนูอยากกินพาสตา้าทำให้หน่อยนะคะโอ้ดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วละ่ะงั้นกาจะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดให้ดูเดี๋ยวนี้เลยแบบนี้แหละฉันจ,จะทำะไรบ้างนะเดือดหรือ,อยังนั้นเนี่ยหรือว่า<ม>ต้องทำไรดีติ้งมานี่สิแล้วตอนนี้เธอช่วยฉันดูซิว่าน้ำเดือดหรือ,หอ,อยัง โอ้ดูเหมือนจะเดือล่ะขอบคุณนะติงกกเธอโดนโรคระ๋าไม่ใช่ไหมนั้นก็ใส่พาสต้าลงไปเลยยากกำลังทำอะไรเนี่ย <c oughs> ฉันคิดว่าฉันทำพาสต้าได้ตัวเองละ่ะถึงเวลาแล้วงั้นเปิดเลยโอ๊ยฮะฮะชโอ๊ยฉันเต็มไปด้วยแป้งอะแต่ไม่เป็นไรมันสนุกดีแบบนี้แหละเทลงไปเลยบนเขียง ไปก็ทำพาสต้าได้เมือของฉันอย่าลืมใส่ไข่ด้วยนะเกลือจากนั้นก็นวดเลยล่ะแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเท่าไรแต่มันอร่อยมากฉันมั่นใจตอนนี้ก็หั่นแป้งเลยเป็นชิ้นชิ้นและแน่นอนเพิ่มสีด้วยแบบนี้ล่ะฉันจะมีพาสต้าสีรุง้ง อันนี้เป็นพาสต้าสีายลยๆที่สวยที่สุดเลยละ่ะแล้วก็ปั้นแล้วก็วางติดกันแบบนี้เห็นไหมเคยดูฉันทำนะจากนั้นฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นๆและแน่นอนต้องใช้ที่ขูดด้วยสิ่งนี้ทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามละ่ะเอาละ่ะโยนพาสต้าลองไปในหม้อนเลยโอ้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยและพาสต้าของย่าก,ก็พร้อมแล้วละ่ะ จากนั้นเราก็ตักออกมาแล้วก็วางไว้บนจานต่อไปก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วยโอ้อย่ามองเห็นอะไรเลยอะโอ้ยแว่นตาของเยอะมันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมนะเ,เราต้องบิบลงไปเยอะๆคนยากเดี๋ยวหนูช่วยนะคะเ,เราเปิดฝาก่อนถือไว้เอ้ยอยากคิดว่ายาเปื่อนซอสมะเขือเทศไปหมดแล้วละ่ะใช่มันคือซอสมะเขือเทศจริงๆด้วยโอ้ยหนูไม่ได้ตั้งใจนะ เราต้องระวังให้มากกว่านี้นะแล้วก็อย่าหัวเราะด้วย <Oops. S 1> ย่าทำพาสตา้าเสร็จแล้วละ่ะใส่ลงไปเลยสวยงามมากเ <c oughs> ส้นสุกแล้วละ่ะจากนั้นก็ตักใส่จานได้ <c oughs> เหมือนว่าขาดอะไรไปนะบางอย่าง <c oughs> ติงมาหาฉันสิ <c oughs> เธอรู้ว่าต้องฉันต้องการอะไรไปเอามาสิ <c oughs> ใช่แล้วเก่งมากมึงปลามึกคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย <c oughs> สี <c oughs> ทาไม่เคย <c oughs> าให้ใครเจ็บมาใช้พาสตา้าของฉันรสที่สุด โอ้ใช่แล้วสวยงามมากดูสิเห็นไหมเป็นพาสต้าที่สวยงามมากจริงๆสีดำมืดมนแล้วก็ฉันต้องใส่สีด่างลงไปด้วยถ้าสมะเถือเทศลงไปเลยมันสวยมากออกมาแล้วเห็นไหมล่ะใส่ลูกตาลงไปด้วยนะโอ้อะไรนะเบนส์เดย์โหดเหมือนเคยเลยนะแล้วเธอล่ะทำอะไรส่วนฉันมีพาสต้าสีลุงฉันอยากกินมาเองเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะสวยงามมากเลยกินเลยเย้เยย โอ้จานน่าตาแปลกๆจังเลยอะ่ะต้องลองดูแต่บอกตามตรงฉันไม่อยากลองเลยอะเอะ <S <S อน้าคือแย่อเ้ยไม่อมร่อย <S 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 อ๋อันนี้สีน่ากินมากเลยใช่อร่อยมากพาสตานี้แหละที่ฉันอยากกินโอ้แล้วจานนี้สวยมากเลยละ่ะสวยมากสวยมากสวยมากโอ้อร่อยมากเลยละ่ะ สวยนะตอ,อร่อยมากด้วยแอนด์ฉันนะเย้ yeah, ในที่สุดฉันชนะแล้วทุกคนเราต้องทำอะไรล่ะครั้งนี้เราอยากกินเครื่องดื่มแบบหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะตนิ้งเธอพร้อมหรือยังพร้อมใช่ไหมฉันพร้อมแล้วโอ้เกือบล้มนละ <im itation> นั่นคืออะไรนะ่ะอ๋อเข้าใจแล้วเครื่องดื่มได้เลยยล้าน <im itation> งั้นฉันเริ่มเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันใช้ลูกกวาดสวยๆแต่ว่าเปรี้ยวและก็อร่อยด้วยมันจะช่วยให้ฉันหอกมาได้แจ่มมากเลยล่ะคอยดูนะจากนั้นก็ใส่มันลงไปในแม่พิมพ์แล้วมันจะเกิดสีที่มหัศจรรย์ขึ้นมาเลยล่ะที่ฉันใช้มันวัดสีมันสวยมากเลยคอยดูนะโอ้หมดแล้วเหรอไม่เป็นไรตอนนี้ก็ใส่ถึงมือถึงลากเข้าเตาอบแล้วพร้อมแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาท่ำให้ภาชนะของฉันเย็นลงต้องเป่านิดน้อยแล้ก็ดึงออกมาได้เลย <Wow. S 1> โอ้อร่อยมาก <laughs> ชอบจัง <laughs> เ็นแกวาที่เน้อเปรี้ยวก็หวานในพร้อมกันเลยและอร่อยมากจากนั้นจะใช้ M M <laughs> และแน่นอนจะเระเียงตามสีด้วยแบบนี้มันจะสวยกว่าเยอนเลย <laughs> คุณย่าดูนะทำอะไรได้อ้ํ <laughs> โอ้อะไรกันนี่ย <laughs> ต่อเลย จะใส่ M M เอ็มเอ็งในเครื่องดื่มและแน่นอนต้มสเปรย์ด้วยนะเป็นคเค้กเทลที่หอมหวานสุดๆเพิ่มบล็อครีมด้วยพร้อมกับโรยสปริงเกิลด้วยละ่ะน่ากินสุดๆและล้อเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยใส่ลงไปเลยเป็นที่ยอดเยี่ยมมาก <S <S ย่าจะทำคเค้กเทลขึ้นชาที่ดีต่อสุขภาพให้หลานสาวของย่านะคอยดูนะใส่ไปทั้งต้นเลยย่าว่าย่าทำได้ นีค่ะแยงจิวคงไม่ชอบแน่นแน่ได้แล้วพักเทลที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพสำหรับหลานสาวของเย่และก็สวยด้วยและมีวิตามินเยอะมากโรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็หลอดด้วยมันเจ๋งมากเลยใช่ไหม <No. S 1> ไม่เต็มแก้วฉันะใช้แก้วรวปหัวกันโลกละและแน่นอนทาด้วยน้ำเชื่อมวลสตอเบอรี่ฉันใส่ะอะไรต่อดีนะ บางทีถ้าสเปรย์ล่ะแล้วฉจะปั้มสีผสมอาหารด้วยล่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันหลอดลูกหัวกะโหลกในี่ใช่เลยติ้งช่วยทีโอเคโอ้ยเขาทำให้ยากกลัวอีกแล้วนะเวนส์เดเอามันออกไปทีติ้งเร็วเข้า <c oughs> สุดยอดขอบคุณนะเ <c oughs> พื่อนมันหมอบ้ากเลยล่ะ ออกมาคล้ายกับสมองคนมากเลยนะดูดิซิเพื่อให้เหมือนจริงฉันราดน้ำเชื่อมสีแดงลงไปด้วยแล้วก็วางลูกตาและแมงม,มุมด้วยนะใส่หลอดด้วยสวยมากน่ากิน <Stop. S 1> เราพร้อมแล้วจิ๋ว mm. สวยจังเลยฉันอยากลองเค้กเท่าแก้วนี้โอ้อร่อยมากเลยไม่แย่ชอบจัง mm. อ้าแล้วแก้วนี้คืออะไร mm. อ่ะโออฉันไม่อยากลองแก้วนี้เลย โอ้แก้วนี้สิน่ากินโอ้อร่อยมากๆเลยและแก้วก็กินได้ด like ้วยโอ้ยนิ่วมากแต่เครื่องดิมอร่อยสุดเลยฉันจะพูชนะแล้วใช่ยอชนะอีกแล้วล่ะดีใจจังเลยครั้งนี้คืออะไรล่ะครั้งนี้หนูอยากกินสลัดค่ะแบบนี้ขอแฟัเกอร์ได้นะแน่นอนไม่มีปัญหา ่าย่าเข้าใจแล้วล่ะย่าจะใช้ปากกาดหอมแล้วก็เช็กออกแบบนี้แบบนี้เลยเฮ้ยเวนเ์ Wednesday, ขอบคุณนะแต่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะมาทำต่อกันแบบนี้เลยย่าต้องใช้ปักสีเขียวนี่ด้วยใช่แล้วเพื่อสุขภาพที่ดีและตอนนี้ย่าต้องการเนื้อสัตว์ด้วยล่ะกลิ่นมันหอมมากเลย หั่นไก่กันเลยเป็นชิ้นชิ้นแบบนี้จากนั้นก็วางลงจานอย่างสวยงามและเราต้องใช้มะเขือเทศด้วยนะ <S 2> <S 2> <S ต่อไปก็ตาแครกเกอร์มันอร่อยมากเลยละ่ะชีสอีกนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่สมบูรณ์แบบละ่ะยอดเยียมมากเลยย่าพร้อมแล้วแล้วเธอละ่ะ ส่วนฉันมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ <Yeah. S 1> ันใช้ประโยชน์จากแม่พิมพ์น่ารักน่ารักอันนี้แล้วก็ตัดแตงกวาหัวเชเท้าแล้วก็พริกหยวกด้วยออกมารล่ทรงต่างๆมันสวยมากเลยล่ะ <Yeah. S 1> จากนั้นฉันกเสียบไม้แล้วมาจองเป็นสลักเสียบไม้ล่ะสวยงามมากน่ารักจริงๆด้วย oh. สวยมากย่าไม่อยากถามดีวกว่าว่าเธอกำลังทำอะไรอย่างเวงสเต้สังจกงเลย แล้วตอนนี้ฉันทำช่อดอกไม้มันจะกลายเป็นช่อสลัดที่แสนอร่อยเลยละ่ะแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจริงๆนะกลิ่นหอมมากเลยไม่เห็นสนอเลยอโอเพชรหยกสีแดงตอนนี้ฉันจะหั่นแกละเราต้องเอาเม็ดออกแลก้วก็แบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่ผักสลัดแทนแตงกวาฉันจะสไลด์แตงกวาเป็นเส้นๆฉันชอบจังเลยละ่ะมันคล้ายลเลยใช่ไหม จากนั้นจะทำหัวสสวยที่กินได้กัดด้วยนะมันจะกินแล้วอาจจะตอนนี้ก็จะสลัดหัวปีศาจลงจงอย่างสวยงามกินให้อร่อยนะ <Great. S 1> อาหารเยอะมากเลย <Wow. S 1> โอ้ไม้เสียบเป็นสลัดที่น่าสนใจจังเลย <Wow. S 1> อ๋อเบากมตรงไม่อร่อยเลยอ่ะ <Wow. S 1> ฉันจะกินอนันไหนดีนะ <Wow. S 1> แล้วหัวนี้คืออะไรล่ะลูก <Wow. S 1> ต,ตาสีดำนี่คืออะไรนะ อ๋มันคือมะกอกมันน่าเย,ย็ขยะฉันมัดเลยไม่ร่อยอ๋อสัตว์จานนี้แหละที่ฉันชอบเลยโอ้อร่อยมากอันนี้ลชนะโอ้ใช่ย่าชนะแล้วย่าทำอาหารเก่งมากเลย